โยนแล้วก็รับแบบนี้เหรอคะ
อ่ะตาสี่นี่ ทีนี้ต้องหยิบพร้อมกันให้ได้สี่ลูกนะ ไหม ไหนๆวันนี้ก็ใส่ชุดไทยแล้ว จะพาเล่นแบบไทยๆดีไหมคะ เล่นอะไรดี ฮะ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาเล่นหมากเก็บนะคะ พี่มินดากับน้องมิลินเคยเล่นไหมอ่ะ ไม่เคย โอเคงั้นไปหาก้อนหินกันดีกว่าไปเร็ว
ไปหาก้อนหินคะ
โอเค พี่มินครบแล้วอ่ะของน้องล่ะ
4 5
โอเคแล้วของพี่ล่ะ
ครบแล้วทำแบบนี้ใช่ไหมโยนแล้วก็รับแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทอยหินก่อน แล้วก็ทอยไปอย่างนี้ แล้วก็หยิบทีละอัน อย่างนี้ แล้วก็เวลาหยิบนะ อย่าให้โดนกันนะคะ เนี่ย หยิบขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วเวลาหยิบ
ทำไมต้องอย่าให้โดนกันเหรอคะ
ถ้าโดนกันก็แพ้ไงเป็นกติกา เนี่ย เวลาแม่จับอย่างเงี้ย จับอย่างเงี้ยให้ได้ แต่ว่าห้ามให้โดนลูกข้างๆกันอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ อย่างเงี้ย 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 อย่างเงี้ยไม่ได้แพ้ ต้องแบบอย่างเงี้ย ชึบ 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 อย่างเงี้ยหนึ่ง นี่ อย่างนี้นะ แล้วก็ชึบ นี่ เป็นไง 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 <laughs> อ่ะตาสี่นี่ ทีนี้ต้องหยิบพร้อมกันให้ได้สี่ลูกนะ ไหม รอบนี้คิดว่าได้หรือไม่ได้คะ
น่าจะได้
ได้ไหม หนึ่ง สอง สาม อ้าว
ได้จริงด้วย
หนึ่งลูก ลูกแรกชนะ อ่ะ รอบที่สองก็เป็นตาสอง โอ้โห ทอยซะไกลเลย อ่ะ พี่มินดาทำได้ไหม
ได้ไม่ค่อยชี้
โอ้โห ไม่เป็นไรฝึก
อ๋ออ๋อ
เล่นครั้งแรกต้องโยนแตะ โยนแตะ อย่างนี้ก่อน
เดี๋ยว
โยนขึ้นแล้วก็มือแตะพื้น แล้วก็จับโยนขึ้น คนเก็บลูกไปเก็บให้หน่อยแล้ว
ชื่อเกียง
แล้วเอาไอติมมาให้จะติมมาให้จะเก็บไหมนะ
หมดแล้ว
จริงดิ
หนูขอทำได้ไหมหนูยังไม่ได้ทำเลยอะ
ได้ให้น้องทำบ้างอ่ะ
หนูทำไม่ได้เลยเพราะว่าหนูยังไม่ได้ฝึกเลยหนูยังตัวกระต้อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรก็ฝึกค่ะ นั่ง
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม ถอยขึ้นโยน โอ
โอ้ยหล่นไปลูกนึงอ่ะ
้ หนึ่ง สอง สาม จับหนึ่งอันแล้วก็โยนขึ้นไป ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ หนึ่งสองสามโอ้โห สามโอ้โห โดนหัวหรือเปล่า
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้โห ไปไหน เล่นหมากเก็บนี่วิ่งรอบบ้านเลยอ่ะ เยอะเหลือเกินเนี่ย โอ้ยเบาๆค่ะเบาๆนี่คือทำอะไร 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 ไปซ้อมก่อนไปซ้อมก่อนปะค่ะเดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่เนาะวันนี้ขอไปซ้อมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
มิลินบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอานั่งตักอย่างนี้จะเล่นได้เหรอเนี่ย
เล่นได้สิจะบอกให้รู้
แล้วแม่จะเล่นยังไงล่ะคะ
ก็โยนจับโยนจับแบบนี้
เดี๋ยวโดนใส่หัวเด็กดีไหมเนี่ย
โยนใส่หัวหนูก็ไม่เจ็บ
ลองดู